สวัสดีครับเป็นด็อกเตอร์ป้อมนพดลคนแปดริ้ว วันนี้ก็มา ออกกำลังกายหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็รอบๆสวน สมเด็จย่าเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา นะครับวันนี้ก็ทำได้ตามเป้าหมายครับ ห้าจุดสองหก กิโลเมตรนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาครับออกกำลังกายสักวันละ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมง วันนี้ผมก็ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงกับประมาณสิบนาที ก็ได้ ห้าจุดสองหก กิโลเมตรนะครับ ก็เพื่อสุขภาพที่ แข็งแรงนะครับสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกอาหารเช้าทุกหลังอาหารเช้าอย่าลืมรับประทานวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D และซิงค์ ห้าเสือเพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาคุยกับ พวกเราเเรื่องหนึ่งก็คือ ทุกวันนี้เรา ฉวยเงินกลางอากาศนะฮะฉวยเงินกลางอากาศมันคืออะไรนะครับ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์การขายสินค้าออนไลน์การทำ online marketing จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องไม่ยากนะครับรู้สามในห้าอย่างก็สามารถที่จะค้าขายออนไลน์ได้แล้วนะครับเรื่องแรก ที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะรู้ก็คือเรื่องของการทำเพจ Facebook นะครับทำเพจ Facebook จากนั้นก็ทำ ไลน์ โอ เอ นะ ไลน์ โอ เอ จากนั้นก็ทำ YouTube หรือ TikTok นะครับ YouTube หรือ TikTok ถ้า ขยันหน่อยก็ทำเว็บไซต์ เราอาจจะใช้ ไซต์ Google Site ทำเว็บ ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่จะลืมเสียไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของ Google นะครับ YouTube นะฮะ Google ครับ Facebook ไลน์ YouTube Google แล้วก็เว็บไซต์นะครับห้าอย่างนะครับรู้เพียงสามอย่างก็สามารถที่จะทำ ค้าขายออนไลน์ได้เช่นรู้เรื่อง Facebook รู้เรื่อง ไลน์ โอ เอ รู้เรื่อง YouTube นะครับ ถ้าจะเอาให้เพิ่มเติมก็รู้เรื่องของ Google แล้วก็เว็บไซต์อีกสองเรื่องนะครับ การ ฉวยเงินกลางอากาศตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์ม ที่อัจฉริยะ เกิดขึ้นแพลตฟอร์มหนึ่งเข้ามาในเมืองไทยได้สัก หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ ไม่มีตัวกลาง หรือเรียกว่า Decentralized นะครับไม่มีตัวกลาง เขาจ่ายผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ในเครือข่ายมา สามสิบ กว่าปีก็ยังไม่เคยมีครับที่จ่ายผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผลประโยชน์ที่เขาจ่ายนั้นเขาจ่ายค่าแนะนำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายค่าบริหารองค์กรอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันเป็นอย่างไรนะครับสนใจก็ลอง ดู คลิป ด้านล่างที่ผมจะใส่ไว้ให้นะครับก็มีคลิปหลายตัวทั้งเรื่องของเอ่อมันคืออะไร แล้วก็แผนรายได้เป็นอย่างไร วิธีสปอนเซอร์นะครับวาดแผนทำอย่างไรและที่สำคัญเรามีระบบการเรียนรู้ วันหนึ่งสามรอบเช้าเป็นสภากาแฟ รวยพันล้าน ตอนเที่ยงก็จะเป็น next step คือการเรียนรู้เทคนิคต่างๆในการที่จะทำแพลตฟอร์มอัจฉริยะตัวนี้และตอนค่ำๆสัก หนึ่งทุ่มก็จะมีการ โอ พี พี คือเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับพวกเรายังไงถ้าสนใจก็ดีดูคลิปด้านล่างนี้นะครับสวัสดีครับ